มาพี่น้องมาได้เวลาหิวคือเก่าแล้วพี่น้องจังพ้อกัน นี่ตำซั่วครับปลาทูทอดแล้วก็หัวใจย่าง หัวใจไก่ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับผมจึงกึง Channel เวลาหิวคือเก่าครับพี่น้องครับสวัสดีปีใหม่ <laughs> ยังปีใหม่อยู่พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน หิวจังพ้อกันพี่น้อง ส้มตำตำซั่วนี่ตำซั่ว ก็มีไอ้ย่างหัวใจแล้วก็มีไอ้ปลาทูทอด มีข้าวเหนียว คือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้เด้อครับเด้อผมสิไปเยี่ยมไปหาพี่น้องสู่สู่บ้านแหละครับ ผมมาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง ของแซ่บ อีสานบ้านเฮาแบบนี้แหละฮะ อืม อืม จัดแบบบ้านเฮาเลยครับ สุดยอดคือเอาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ อืม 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 หัวปลาทูครับ อืม มาพี่น้องมา อืม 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 อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ